The Secret Line Official Account ตอนที่ 43 การสร้าง Rich Menu บน Computer ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสร้าง Rich Menu นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมวิธีการทำนะครับ สามารถเข้าไปดูนะครับ คลิปเก่าๆได้ที่ขวามือบนนะครับ จะมีตัว i เล็กๆนะครับ แต่ไม่เล็กนะ กดเข้ามาจะมี playlist นะครับ สอนทั้ง YouTube นะครับ Facebook ล่าสุดก็คือ Line Official Account Series นั่นเอง โอเค ก็เปิดโปรแกรม Google Chrome ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ลิงก์นี้นะครับ ไปในช่องค้นหาของโปรแกรมนะครับ ซึ่งลิงก์นี้ผมจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ครับ ตรง description สามารถ Copy นำไปใช้ได้เลยนะครับ โอเค ก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรานะครับสังเกตทางซ้ายมือนะครับ ของหน้าต่างเมนูหลักของโปรแกรม Line Official Account Version PC นะครับ จะเขียนคำว่า Rich Menu นั่นเอง เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดคำว่า สร้างใหม่นะจ๊ะ นี่ครับ การตั้งค่าเมนูนะครับ เราสามารถใส่ชื่อเมนูได้นะครับ สูงสุดถึง 30 ตัวอักษรนะครับ เปิดสถานะปิดได้นะครับนะจ๊ะ สามารถใส่ช่วงแสดงก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ใส่ข้อความได้นะครับ ตรงนะครับ ตรงแถบนะ ตรงนี้เลยนะ ส่วนด้านล่างนี่ครับก็แสดงก็ได้ซ่อนก็ได้นะครับ เวลาเปิดมาให้แสดงทันทีนะครับ หรือจะซ่อนนะโอเค ด้านล่างนี่ครับก็เลือกเทมเพลตได้นะครับ เยอะแยะมากมายนะจ๊ะ ก็สร้างรูปได้นะครับ แต่เราต้องเลือกเทมเพลตก่อนนะ อย่างเช่นนะครับ เลือกเทมเพลตนะครับ เป้งมาครับ จากนั้นเราก็กดสร้างรูปได้เลยนะครับ โอเค มาดูตัวอย่างที่สร้างเสร็จแล้วกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็กดยกเลิกไปนะจ๊ะ นี่ครับ สู่หน้าต่างของ Rich Menu นะครับ กดตรงชื่อด้านหน้านะครับ นี่นะครับคือเมนูที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถกดแก้ไขได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ชื่อไปครับ เปิดสถานะครับ รันวันที่ครับ เต็มที่เต็มพิกัดถึงสิ้นปีนะครับ นี่ครับ เมนูสามารถใส่เมนูก็ได้นะครับ เนี่ย จะเป็นยังไง <laughs> ก็ไม่ขึ้น ต้องลองดูครับ ส่วนสามารถให้มันเปิดใช้งานได้ไหม ผมเปิดแสดงไว้ครับ แล้วก็เลือกแถบโซนไว้นะครับว่า นี่ครับ 6 รูปนะเลือกไปครับ นี่เลยใส่ลิงก์อย่างเดียวครับ สามารถใส่คูปองข้อความได้ แต่ผมไม่สนใจผมใส่ลิงก์อย่างเดียว เวลาลูกค้าหรือผู้สนใจหรือคนที่แอดมา โอ้เยอะแยะมากมาย สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยอันแรกก็คือลิงก์ช่อง YouTube นี้นะครับ ก็อันนี้ก็ขายกาแฟ นี่ขายก็ดีท็อก อันนี้ Facebook ก็คือสอนนะครับ ลิงก์ Facebook นะครับ สอนแฟนเพจนะ อันนี้ก็สอนสร้าง YouTube นะครับ นี่ก็สอน Line Official Account <laughs> นั่นเอง โอเค นะครับ คือเข้ามาแล้วงงครับ กดเข้าไปเรียนได้อีกต่างหากนะจ๊ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามชมนะครับ หรือติดตามดูได้ที่ Facebook Fanpage ได้นะครับ ก็จะมีคลิปนะครับสอนเช่นกันนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook นั่นเอง โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ หรือกดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ